แล้วก็ต้องชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือคำว่าเลอรสเธอต้องลากเสียงให้ยาวที่สุด
งั้น เอาเอา อ
แต่ต้องมีเธอออกเป็นผู้กำกับ
ืม ผม
ไม่เดี๋ยวฉันจะเล่นโชว์ให้ดูรอบแรก
อ่ะได้สมมุติเธอเป็นนางเอกเธอเป็นนางเอกเดี๋ยวฉันเป็นผู้กำกับให้
อ่า
แป๊บนึงนะ
โอเค
ผมติดปาก
เธอคิดสคริปต์ด้วยนะชวนเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแต่คำว่าเลอรสเธอต้องลากยาวโอเคอ่ะเอานางเอกนางเอกนางเอกป่ะป่ะป่ะผมไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วผมแบบผมติดปากอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันยังติดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ครับ อ่า
อ่ะสามสองหนึ่ง action
ยังไม่กลับบ้านเลยเหรอ
<laughs> ก็รอกลับพร้อมเธอ
รู้ได้ไงว่าเราเป็นวินมอไซค์อ่ะ
จริงๆเรามองไว้แค่ Grab นะ
หรอ
ครับ
อ่ะอ่ะงั้นเราขับไปส่งเธอที่บ้านก็ได้แต่
อืม
ก่อนจะกลับอ่ะ อุ๊ย
เป็นอะไรคะเธอ
ท้องร้องกุ๊กกุ๊กหิวข้าวเราขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวเลอเลอ
อืม
ก่อนได้ไหม แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเธอ ชาติ
ครับเธอรู้